ถือมันลับ
เป็นไง
เกี่ยวแล้วบ่นี่
แถวอยู่ พอบ่
มาป้าลุง ข้าวปุ้นแซ่บๆขนมจีน กลางทุ่งนามื้อนี้กลางแดดอีกต่างหาก กุบกาป้าไว้หน้าไม่ตุ้ยผู้ยังไม่ได้ไปเอาอยู่ อาอินกันนีเลย
เฮ้ย
มาได้ เอาถ้วยไว้สองถ้วยหนึ่งได้
อะไรสิบปลายพัน
อืม
มาสองถ้วยกิน
ตื่นเขาเฮ็ดแบบเฮ็ดเรียกแล้ว
เดี๋ยวพูดมาสักมาถูก
อย่าพูดนะ
มันไม่อายเอ้ย
อืม มาซื้อหลายคือไม่ใช่ป่ะอ่ะเมื่อยังคือแซ่
หนูยังไม่กินข้าวอ่ะ
อืมยังไม่ได้กินข้าวกันแต่ก็เขาก็ไม่ได้นั่นประกันเด้อ
มากินไม่อายแซ่บแซ่บผลป่ะ กินเท่าเด้อ
ปลาแซ่บพี่น้องเลย
กิน หน้าประจำกันหน้าต้น หน้าต้นเอ้ยเนาะ ต้นไผ่นี่ต้นต้น
หน้าต้นอีจุก
ต้นจุกยักษ์
ต้นจุก
มันเก็บอาหารได้ไหม
โอ้
เบิ่งมันเนาะ
เที่ยวบ่อยากเข้าบันไดฟ้าดูไหม พี่น้องเนาะ มาพบมาพ่อกันที่เก่าเด้อ หลังจากไปส่งลูกส่งเต้าอยู่ห้ำโรงเรียน กลับมาพบมาพ่อกันอยู่ กลางไฮ่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาทักทายสบายดีป้าลุงบัดสุขุสุคนเด้อเนาะ ป้าหายนี่แล้วแล้วนี่พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นมาเกี่ยวเศร้านี่เนาะ เพราะว่า เมื่อวานนี่ฝนตกรอบแรงพี่น้องเลย ตอนไปรับน้องเชอกับแอนต้าเพิ่นจนเปียกมา ก็เลยพากันหยุดเกี่ยวตอนแรงเนาะ พรเข่าจากแห้งๆจนชุ่ม ป้าลุงเอ้ย โอ้ป้าใหญ่กับลุงใหญ่อยู่เจนั่น เอาได้ข้าวปุ้นมาฝากคนงานมานี่พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวปุ้นมาไปส่งน้องเชอกับไอ้ต้าแล้วก็ ซื้อกระปุ้นมาแหละ สาวนางกับบ่าวเล่าวเพิ่นว่าขี้ข้านขึ้นไปเพิ่นน่ะเนาะมันไกลเด้ โอ้ โหเกินสีฟ้าพวกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิย่างขึ้นไปแล้วเมื่อยให้ป้าเซอร์เอาลงมาให้แน่ว่ะ เอาลงมากินกระปุ้นกันอยู่ ทงพี่แดะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากัน ฮึบ มาเลยมาเลยเอิ้นมาเลยเฮ้ยป้านะ ป้าใหญ่ลุงใหญ่แล้วเมาว่ะนะ เฮ็ดงานเมาว่ะนะ ลุงจอยสลบเป็ดอีกแล้วอยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย เอากระปุ้นให้กินถ้วยหนึง
ว่าท่านได้ฮอดแต่ก็มานั่งฉาบ่
ไว้แท้เนาะ ถ้าได้ฮอดก็นั่งท่ากันแหละ โอ้เห็ดบุกแท้นี่เอากระปุ้นกระปาดลงมากินทงไห้ทงหน้าไปลุงเลย
โอ้ก็กระเทินน่ะเนาะว่าจะกินกินข้าวเช้าแต่มันไม่ใช่เช้าแล้ว
มันสวยเลยติ
สวยเลย
เอาบอกอินเตอร์กินนี่ว่าเพิ่นอยากลงมาน้ำแล้วกับอดเอาบอกอีกสองสามชั่วโมงแม่ตัวขึ้นมาว่ะ
เออสองสามชั่วโมงที่เฮิงแล้ว
โย กล้าว่าเอาเข่าลงมากินมันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
คิดว่าอันเช้าที่ทางหน้านี่นะ มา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 
มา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 เฮ็ดไงเฮ้ยกันสิซิมน้ำกันท่านได้กิน
ไม่กินบ่
ยังแล้วสิเอาไม่ได้ใส่กิน น้ำปลาเตอร์ปลาเตอร์กะแลลงมาปะเลย
ข้าวอยู่ไวๆอยู่
ย่านแต่หายใจไปแล้ว เฮ้ย
ปุ่นปุ่นกัน
มาเลยแม่ กินไปสั่งกินโตกินยังไงท่า
กัดใบแก้วลงมาเลย
อ๋อบ่ายเจียว
กินใบไข่
เฮ็ดสูตรแมงเซอร์แต่ว่านี่บ่ายป่าลงมา ป้าลุงว่านึกว่าไปให้แมวที่แม่นกินเชยแล้ววะ
กินใบไข่
บ่ได้ป่ะบ่ได้เรียกแมวได้ป้าลุงเอ้ย ฮะ คือว่าไปกินอยู่ห้องติ คือบ่เกี่ยวแต่พูดมาพี่เลย คือบ่เกี่ยวแต่พูดมาพี่ โอ้ยเขาพาเกี่ยวติ
เอาย่างอยู่กลางนี่ก็ย่างเอาพี่เลย
เอาก่อนสิ เติมเบียกเติมงานก็ เติมกำลังก่อนได้ป่ะลุงเอ้ย มาไหมไอ้
แม่หมออ้ายถ้าได้กินข้าวเช้าได้
ครับ ให้กินข้าวเช้าว่าโอ้ยเพิ่นลดหุ่นนะเดี๋ยวนี้น่ะป่ะลุงเอ้ย
ระบุกอยู่
สบายดีป่ะลุง
ลงมาแต่เช้า ไปดีเด้
มา
อ
เอาให้ให้กินข้าวกินกันก็ได้แล้วกินน้ำหลัก หมอผักอะไรมิน ป้าต้ามากินแม่กระปุ้นนี่ลุงจ้อยแล้วกินอยู่เทิงพู สโลเป็ดอีกแล้วคอยว่า ป้าลุงมาเออเห็นอัน พอจังว่าเอิ้นแต่ลุงจ้อยลุงจ้อยว่าบ่ได้เอิ้นลุงใหญ่ว่ะเพราะว่าเราเฮ็ดแยกกันว่ะ
อืม
นี่น่ะปุ่น ให้ลูกจะกินบอกว่าป้อนข้าวแล้วเด้อนะจุกน่ะนี่เด้อเอ็มวีเนี่ยอันที่ไม่ว่ะ เคยซื้อมายำเลยโอ๊บ
ตื่นสิ โอ้
เฮีย กินน้ำกันว่า
ซื้อมายำยัง
ถือมันลาบ
กินเลย
เยาวๆแล้วป่ะนี่
เดี๋ยวอยู่ เอาบ่
มาป้าลุง ข้าวปุ้นแซ่บๆขนมจีน กลางทงหน้ามือนี่กลางแดดอีกต่างหาก กุบกาป้าไว้หน้าไม่ตุ้ยผู้ยังไม่ได้ไปเอาอยู่ อาอินกันนีเลย
เอ้ย จะพันแล้ว
มาได้ เอาถ้วยมาสองถ้วยหนึ่งได้
อะไรชิดปลายพัน
อืม
มาสองถ้วยกิน
มันเป็นห้าให้แบบให้เรียกแล้ว
อย่าพูดมาสักมาพูด
อย่าพูดนะ
มาไม่อายเอ้ย
อืม มาซื้อหลายคือเพื่อใช่ปะอ่ะเมื่อนี้คือแซ่
หนูยังไม่กินข้าวอ่ะ
อืมยังไม่ได้กินข้าวกันแต่ก็เขาก็ไม่ได้นั่นประกันเด้อ
มากินไหมไอ้แซ่บแซ่บพอป่ะ กินแล้ว
ปลาแซ่บพี่น้องเลย
กินคือเปิดสีแดงเลยติกินอยู่ไฮหน้าติ
พอแล้วได้จังหวะนะทันเดียวแล้วเขาก็ขึ้นทั้งแล้วปะ
คือเปิดเฮ็ดกันเขาไม่เข้าใจนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินอยู่ให้หน้ากินคักกินแน่ฮะ
โล
เนาะ
ใช่
จิ้มก็ไงจิ้มกระปุ้งกะปิก็ไง
ติ
มาลงมากินข้าวเลย
เอากระดาษเช็ดเอาเนี่ยเปียกไป ไอเตอร์ใช่กินได้ไหม
ชิมบ่
มันแซ่บบ่
ชอบเหรอ
ทำไมร่างเก้าวะเนี่ย
บ่ร่างเก่าแรงได้แต่มือเนาะ
หมูเอาเห็ดเป็นนัวลงเฮียอะไร
มือสุดท้ายมือนี่เป็นนัวหัวหัวลง
เป็นนัวเราเฮีย น้ำแข็งก่อนนี่บ่น้ำแข็งนี่คุณอาจจะมัว เกี่ยวก็ไม่อยากเข้า
เกี่ยวเจ้ายังไม่สวยอยู่
ฉันจอกงานนะบ่เรา
เย็บแอวดอกบ่ะเดี๋ยวขาต่ำบ่ะ
เขาตามเจ็บแอว
เด้อกินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง
เกี่ยวไปพูดอะไรนะ หาคน
เพื่อเขาตา น้ำมาเยอะแล้ว
มีประมาณนี้ ป้า ป้าเรากินบ่
บ่มื่อนี้อ่ะ น้ำไม้เอ้ย เอ้ยน้ำไม้เอ้ยมามกไปไหน ได้ไปโน่นน้ำไม้ เอา
ได้เลย
อ่าเขาบอกอยู่ซิมเลยแซ่บ อืม หมอคิดได้นะคะผมมา ปิดปากมาจะเปลือ นี่ยังเหลือถุงนึง
ป้าเราไปกินบ่เออแล้ว
ถ้ากินนะมั้งพอกินเจียวกบบ่ลำนะ ถ้าบ่มาเราระบุกสองคนนะ
ได้ใช่
แซ่บๆปลาลุง ข้าวปุ้นกินน้ำก่อนนะ แค่นข้าวปุ้น ห้องท้องข้าวเช้าสิบโมงพี่น้องเนาะ อืม
หนาขึ้นแล้วมันเด็ด
อืม แดดใบต้มกาแฟใช่ไหมได้มื้อนี้นะ มีเวลาต้ม มีเวลาต้มเต็ม อืม เมาบ่เฮ้ยงานเมาบ่กินได้หมอนะ อ้านั่งพื้นแล้วก้นชุ่ม มันเปียก ฝนตกว่านี่มันบ่แห้งจำเนาะ
เอาอยู่ป่าแล้ว ทำได้ใช่ป่ะ แห้งเดือดเปล่าคือยังไง
อ่าแห้งเติบได้คืนนี้ปลาดุงเลยนะ อ้ายฉันบุกบ่านี่ใช้เกี่ยวเลยปะเตอะ เอ้ย
หาเด้ออ่ะ
เออเนาะ
ไม่ค่ะ
เกี่ยวกับเขาปลาดุงเลยหลังกกเก็กกกเก็ก
เชื่อไหม
มาแม่มาแม่เขากินอิ่มแล้วทางนี้ ใส่ถ้วยได้ไหมจ๊ะ ใส่ถ้วยได้ไหมคะ เอาสิให้เพิ่น เกี่ยวเอาสิซับเพิ่น
ยังไม่มาเลยบ่
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอันว่าสู่ลมแล้วปะเตย มันซักตา เอาต้นมันก่อนนะ อันนี้ได้นี่เขาเป็นตู้มันนี่กับแม่นตัดต้นมันออกนะตัวนั้นมันกิ้วมันมาเป็นยังเออให้หน้าให้หน้าต้นพี่น้องเอ้ย
เอาก้นมันก่อนว่า
เอาก้นมันก่อนหัวมันได้จังเอา ไอ้บุกมาลุงเอ้ยบุกบุกบุก ป้าป้าพ่อทิมกันคือเก่าได้ ว่านี่ฝนตกโจะไว้ส่วงแรงเนาะ ไปได้บาทวันที่ว่างกับบ่มี อืม อ้าว
อีกรอบเลย
ฮะ
กันว่าอยู่ตรงกระตาได้ไม่ใจกันแต่ว่าเลยเนี่ย
แต่ว่านี่เดี๋ยวเอ็มร้อยนั่นนะ
ตัวกัน
อ๋ออันว่าขวดเอ็มร้อยอันว่ากันไม่ได้ทิมแล้วกันว่าให้เอาไปเทิงพุ่น กันว่าย่านทิมไว้นี่แหละย่านเฮาเหยียบตอนนี้มันนะ ขวดไปไหน
โอ้ยเราน้ำไหลมาหลายฮะ
น้ำไหลมากมาเฮาบ่เห็นอันนี้เฮาตั้งใจทิมบ่ได้
เรื่องว่าเห็นน้ำไหลมาหลาย หน้าประจำกันหน้าต้น
หน้าต้นเอ้ยเนาะ
ต้นไผ่นี่ต้นต้น
หน้าต้นอีจุก
ต้นจุกยัก
ต้นจุก
กักกักกักเก้า กักกันเลย
กักแอมมานี่นะเพิ่นกักน้ำป้าแล้วป้าเราบ่ได้ซื้อหยังมาว่ะ แล้วเพิ่นก็กินข้าวเหมา มันซื้อหยังมากักเลยว่ะ เขาจนย่านนั่นแหละ เป็นหน้ากะทะเลาะจ้องอยู่เลย
เพื่อนเปิ้นไปเพื่อนปุ๊บ เป็นห้าเอ็ดเพื่อนเปิ้น มันเก็บอาหารได้
โอ้ เบิ่งมันดอก เกี่ยวบ่อยากเข้าบันไดฟ้าดูไหม
ได้เกี่ยวประเทศมันไข่เนี่ย
ตัวนั้นเกี่ยวมาตื้อวะ
เกี่ยวแล้ว
โอ้ยหยาดเกี่ยวอันไม่ทับไปแล้วแล้วแหละไม่ได้แล้วแหละ
ตอนนั้นก็ได้เกี่ยวตอนนี้ก็ข่าวรู้นะ
เกี่ยวไม่ทับไปแล้ว
ไม่จะเป็นที่ต้องหักเมื่อย ใบเข้ากับใส่แห้งหลายใบ
ฮะ
เอาอ้ายเฮ็ดไว้ก็ได้ไว้อยู่หักเมื่อยก่อน
เอาเนาะเห็ดไว้ก็ได้ไว้เลย มันหักเมื่อย ปลาดุงเลยบอล่าบอกว่าเห็ดไว้ก็ได้ไว้
เกี่ยวไว้ เดี๋ยวเกี่ยวไว้นะ
มันเมื่อย จวดจวดเห็นบ่ ไปจวดจวดอยู่ติ อึบอึบอึบ
ไปแล้วบ้านเราได้ว่าหมูตัวอื่นไปแล้ว
ได้เยอะขนบดมืดเว้น เห็ดงานเมาใช่ โอ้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 ที่ร่มเลยเอ๊บเอ๊บมา ปลาลุงกา เมาเลยเลย เงียงลงเลย
กินยังเจ็บท้องแห้งคืน
เกี่ยวว่ากินหุ้ง มาหุ้งตัวปิดไว้กินนี่ว่าเตอร์ล่ะ
บ่
แล้วเรากันขึ้นไปกันจัดการมัน
อืมแต่บ้าน
โอ้คือขอดนี่ครับ
การไม่เข้าแต่บ้านนี่อย่างคุณคิดเข้า
โอ้ยสามสี่หมาตัวเห็นว่า
ไม่ได้ยินบอกกันบอกว่ามันหุ้งน้ำกระส่ายเด้อแต่ละมือ เขาจะบอกแต่มื้อนี้แล้ว แต่ปิดไว้แล้วได้มันมาชุบไปบีบกินเด้อคุณอยาก ไอ้เติบไปเฮียนกับปิดประตูอ้ากับเปิ้งอยู่ ไก่เจาะเข่าก็ได้
เอาพอขึ้นมาพ่อมันเลยว่า
พอมันขึ้นมาอันกันมาหน่อยหนึ่งกันเดียวมันก็
บอยเตอร์บ้านนี่ก็เป็นเปิดอ้าไว้สั้นแล้วยานมามันดอดออกไปจัก
บัวตอนไปเราบอกจะเจือแล้ว แต่ก็มันคือปิดจะเจือ มันเข้าไปก็ลืมพิษจ้ะ
อ่านจุกแต่เตอร์
ฮะ
จุก ว่านี่กันเข้าไปกับเปิดไว้ที่ไหนก็เอ้า
ว่าแต่กามันคือรอบข้ออยู่หน้าบักไงวะ
เปิดไว้
มันไปมันปิดเราได้มันไปทางไหน ทำมันบานบ่เดิน
ป่ามันลืมบะ นี่บอกค่ะคือต่อเพื่อนกันว่าเข้าบ้านเนาะ
มันห่าง
ห้า
นะครับป้าแล้วมันข้างไว้
ดำห้า
ลำเตียวกลางลำห่างเอาห่วงวะ หนาวแค่ไหนก็เอาห่าง หาไม่ใช่จักเจ้ะ
บอลข้าไปดำแถวนี้
เอาน้ำมาดำขึ้นเนี่ยลงมานี่
หู
นั่นจะ
ทำมาคืนดิ
เอามา คิดเข้าแค่นี้
เห็นเลยเนาะเราไปให้ไหน จัก เฮีย ที่แถวนี้เขาจ้างหน่อยไว้ให้เนาะเราไป ไปดีกว่านะไปเลย ต่อเพื่อนสิปะพรเขาไปกับมุมี่ปลาดุงเหรอ ต่อเพื่อนวานนะครับวานนะครับปะไว้คักอยู่ สวดจวดเอาละ ลมวอยๆลมวอยวอย เกี่ยวบ่เข้า ไม่น่าอีกแล้ว โอ้ยเกี่ยวกันเลย แต่มันนี่ไม่ได้คือว่านนี่นะ ว่าอันนี้ลมเย็นจุจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ มาลุงเลย จวดจวดไป เข่าต่ำเจ็บเอว <coughs> อืม มอยมอยมอย มอยมอยไปลุง ไปเดี๋ยวให้ป้าลุงพักผ่อนกันผูลุงจอยแบกจักลงมาอีกเลย <laughs> ไปไปพี่น้องเลย เดี๋ยวมาต่ออีพี่หน้าเบิ่งอีกเด้อป้าลุงเลย ขอโตเกี่ยวข้าวก่อนซะสำนี้ก่อนเนาะ ไปทำเมื่อยก่อน เดี๋ยวมาต่อ อีพี่หน้าผูน้องน้อง แมงจุกเพิ่น แบ่งเด้ เอาทั้งนั้นมันแล้วสิบ่ คันเอาทั้งนั้นมันแล้วเดี๋ยวคอยสิได้ไปทั้งนั้นนั่นนี่ <laughs> เอาจับเจือได้ ชวดคาดบ่ไก่เด้อมาเตอะ เจ็บเจ้า ผูกเกี่ยวไปทั้งน่ะ ไอ้คอยจะเปลี่ยนทางก่อนจ้ะคอย หน้าให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปซะขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาต่อให้เบิ่งอีกรอบนึงเด้อเนาะอีพี่หน้าอีพี่หน้า ทีนี้ไปก่อนไปก่อน